สวัสดีครับคาร์ไบโปรดักต์นะครับ อันนี้รีวิวรถ Ford Ranger อีกคันหนึ่งนะครับ รถคันนี้เป็น Ford Ranger ฮะ ปี สองพันสิบสอง จนถึง สองพันยี่สิบ นะครับ ก็คือใช้ด้วยกันได้ มาที่ร้านเรานี่ทำหุ้มเบาะเบาะแคปและปูพื้นครบชุดนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับว่า หุ้มเบาะของเราต่างกับข้างนอกยังไงเบาะแคปต่างกันยังไงนะครับ ปูพื้นต่างกันอย่างไรนะครับ นี่ หุ้มเบาะด้านหน้าเราทำหุ้มเบาะแบบสวมนะครับ อันนี้สวมทับของเดิมนะครับ อันนี้สวมไปแล้วเป็นอย่างนี้นะฮะ ของเดิมนี่ก็คือยังอยู่อย่างเดิม ส่วนมากฟอร์ดรุ่นนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับนะผ้าก็จะไม่มีฝุ่น ฉะนั้นเราก็ทำ เบาะให้เป็นเบาะหนัง เบาะหนังก็ทำเป็นสองวิธีนะครับ ก็คือแบบยึดติดนะครับ คือลอกของเดิมออกกับแบบสวม ข้อดีแบบสวมคือ คือไม่เสียเบาะเดิมวันหนึ่งไม่ใช้ถอดเบาะเสียเบาะเดิมก็ยังใช้งานได้อยู่ แต่เบาะสวมมันก็มีหลากหลายหลายประเภทนะครับ แล้วแต่ว่าจะมีทำกันแบบไหน แต่ของทางร้านเป็นอย่างนี้ครับ หนังที่เราใช้หนาหนึ่งมิลเต็มนะฮะสำหรับงานเกรด A แล้วก็มีฟองน้ำห้ามิลลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ด แล้วก็เราได้ใช้ด้ายไนลอนในการเย็บ นะครับ หน้าสัมผัสนี่เราเป็นหนังลามิเนตทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดสามชั้นเลยสามชั้นอย่างนั้นคือคือคือยังไงนี่อย่างนี้ครับอ่าผมให้ดูข้างหลังคืออย่างนี้ หนาหนึ่งมิลเต็ม มีฟองน้ำห้ามิล และก็มีผ้าทีคอร์ดนะฮะผ้าทีคอร์ดตัวนี้รับแรงซับการปริแตกนะครับ ถ้าท่านใช้รถอยู่เนี่ย ถ้าใครคันไหนที่ทำงานเกรดต่ำมาก็จะมีรอยปริปริแตกอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าของเรานี่ใช้ด้ายไนลอนดีหนังสามชั้นแบบนี้นะฮะกล้ารับประกันปริแตกให้ทั้งหมดถึงสามปี นี่คืองาน หุ้มเบาะแบบสวมของคาร์ไบโปรดักต์นะครับ เอามาดูเบาะแคปนี่เบาะแคปเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้เราปรับข้างหลังให้เอียง โดยใช้ฟองน้ำฉีด ถอดพนักพิงเดิมออกนะครับทำให้นั่งแล้วก็สบายกว่าเดิมกว้างกว่าเดิมนะฟองน้ำฉีดเป็นยังไงนะครับ เป็นอย่างนี้ครับ นี่คือฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะฮะมันขึ้นโมมาเลยนะครับ แล้วก็ฉีดขึ้นไปข้างหลังก็จะมีโครงเหล็ก เนี่ยฮะนี่คือโครงเหล็กนะฮะวิ่งอยู่ข้างในเลยนะครับ เป็นโครงฟองน้ำฉีดเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ฟองน้ำอัด นะฮะหรือว่าฟองน้ำตัดแปะไม่ใช่นะครับ ฟองน้ำนี่คือฉีดโมจากโรงงานทำเหมือนกับตัวเบาะ ใน โรงงานที่ทำเบาะหน้าเลยนะครับ ถ้าเราถอดผ้าพวกนี้ออกก็จะเห็นฟองน้ำเหลืองๆแล้วเราก็มาปรับใส่นะฮะใส่ถอดพนักพิงเดิมออกเอาของใหม่ใส่เข้าไป แล้วก็ปรับมุมให้เอียงเหมือนเราขับรถนะครับ นั่งเอียงกับนั่งตรง นั่งเอียงก็ขับสบายกว่า เสร็จแล้วเราก็ทำข้างล่างเนี่ยให้รับใต้น่องนะครับนี่ฮะเห็นเป็นมุม curve อย่างนี้นะครับ ก็นี่ครับเราก็ทำตรงนี้ให้หลักการเดียวกันนะครับ กับเบาะที่ว่าเป็นมาตรฐานจากโรงงานมาเบาะแคปเราปรับอย่างนี้ เพื่อให้คนนั่งเนี่ยนั่งสบาย ฟองน้ำไม่ยุบแน่นอนนะฮะใช้กันทียาวๆกันไปเลยได้หลายสิบปี นะครับนี่ฟองน้ำฉีดของคาร์ไบโปรดักต์นะครับข้างหลังก็สามารถเปิดเอาเครื่องมือเปิดจากข้างหลังมาข้างหน้าได้นะครับเนี่ยเปิดจากนี้ได้เลยตรงนี้จะมีบานพับนะฮะทั้งสองฝั่งแยกส่วนซ้ายขวานะครับอันนี้มาพร้อมกับปูพื้นนี่ตัวหนานะครับนี่งานตัวหนาหนาสิบสามมิลเต็มเลยแล้วก็มีเสริมเส้นใยหนังเกรดเดียวกับตัวทำเบาะนะครับหนังตัวนี้ใช้กันทนๆนะฮะแล้วก็มีตัวเสริมด้วยนะฮะสามารถถอดออกได้นะครับปิดเปิดได้สะดวกสบายนะครับเลือกสีกันได้ตามใจชอบเลยนะครับชอบสีไหนเราจัดให้กระบะเรามีเกือบทุกรุ่นนะครับ ร้านเราอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับแยกเก้าเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับจอดรถสะดวกสบายมีห้องรับรองลูกค้ามาเลือกก็รอรับได้เลยหรือสั่งไว้ก่อนมาถึงใส่เลยก็ไม่นานนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์เป็นทั้ง ไอ ดี ไลน์ นะครับแล้วก็ เราเป็นโรงงานเย็บโดยตรงนะฮะไม่ต้องห่วงว่าหลังการขายนะฮะเราทำมาหลายสิบปีนะครับการันตีคุณภาพนะฮะภายใต้แบรนด์คาร์ไบโปรดักต์ขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ถ่ายวิดีโอเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ